ถ้าเองอยากรู้ว่ามันเรียบหรือยังเอานิ้วเนี่ยนะลูบดูถ้าไม่มีเส้นค่อยเอาแลกเกอร์ราดทาไป
อ๋อครับพี่
ฉาบอีกทีนึงแค่นี้ลูกค้าก็ติดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่หวัดสะสมแต้มเป็นปีๆแลกอะไรได้บ้างครับพี่
เขามีให้กูสะสมกูก็สะสมไปอะ ไปทำงานหาเงินหาทองกันเว้ย
หนองคาย
หนองคาย
พร้อมขับรถดีนะพี่
โอเค
สวัสดิ์เป็นช่างทำ built-in รับงานไปทั่ว ทั้งเหนือใต้ออกตก ถึงจะเดินทางไปไกลแค่ไหนก็ต้องเอา เพราะเศรษฐกิจไม่สู้ดีนัก
เฮียตังค์ผมไม่พอ มีอยู่10,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมไปกดตังค์เพิ่มแล้วกัน
เนี่ย ไปฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับแป๊บหนึ่ง ของนิดเดียวตั้ง30,000เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้นของ ไปกดตังค์ก่อน ฮัลโหลแม่ เงินเกลี้ยงบัญชีเลยอ่ะ แล้วงานมันก่อนที่ไปทำที่บางบัวทองอ่ะเขายังไม่โอนมาอีกเหรอ ไม่มันหลายเดือนแล้วนะ จริงๆมันต้องได้แล้วอ่ะ โอเคแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะได้เงินจากงานวันนี้ที่ไปส่งอ่ะ โอเคแล้วจะรีบกลับ
ถึงแล้วไปะ
นี่เดี๋ยว นายตูนอยู่ไหนเจ้านายของคุณนายตูนอยู่ไหนทิ้งงานฉันไปยังไง
คือเนี่ยผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ไม่ฉันไม่สนใจคุณจะอ้างอะไรก็ตาม
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อน
ไม่ใจเย็นคุณเห็นไหมนี่อะไร
นี่ผมกำลังโทรหาเขาอยู่เนี่ยแล้วผม
แล้วยังไง
คือคุณใจเย็นก่อนคุณใจเย็น
ฮะ ฉันไม่เย็นแล้วฉันไม่สนใจขี้โกงนิสัยไม่ดีไม่รับผิดชอบดูสิของเขิงเกินการรับงานฉันไปแล้วทิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยนะไปเจอที่โรงพักเจอที่โรงพักได้เลยนิสัยไม่ดีขี้โกงปล่อยต้นไล่ขี้โกง
อ๋อเฮ้ย มีโทรศัพท์ไหมยืมหน่อยเนี่ย ครับ ผมสวัสดิ์ครับพี่ตุลหรือเปล่าพี่ ครับอ่ะ เบอร์นี้สวัสดิ์ครับพี่ผมตอนนี้อยู่หนองคายแล้วครับพี่ อ๋อที่ว่าพี่ให้ผมเอาของไปลงอ่ะครับพี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไซต์งานแล้วครับอย่างนี้พี่ตุลผมขอร้องนะพี่นะผมกลับบ้านไม่ได้พี่เดี๋ยวรบกวนพี่โอนเงินมาก่อนครึ่งนึงนะพี่ตุลนะคือยังไงก็ช่วยผม พี่ผมไหว้แล้วพี่นะขอร้องนะพี่นะพี่คือผมอยากกลับบ้านไปหาลูกเมียผมแล้วพี่ผมไม่เอาแล้วพี่ฮัลโหลพี่ตุลครับสัญญาอะไรพี่ จะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะพี่ผมหมดไปหลายแล้วนะพี่ไอ้เหี้ย มึงจะโกงหัว ฮะมึงจะโกงหัวลูกเมียกูอะมึงทำอย่างนี้กูได้ไง กูลงทุนไปชิบหายแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เอาแล้ว กลับบ้านไงดีวะ น้ำมันก็หมดแล้วอ่ะ เฮ้ย มันมีตังค์ให้ยืมไหมวะ นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแต้มแลกน้ำมัน 2,000 ครับ
ได้ครับ
บ้านคือวิมานของเรา ในวันที่ย่ำแย่ การมีน้ำมันกลับบ้านคงเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ถึงจนตรอกแต่ไม่จนแต้ม บัตร PT Max ได้แต้มไวเหมือนได้เงินคืน สมัครวันนี้ได้แต้มคูณ 2 พร้อมให้อีก 120 แต้ม สมัครฟรีที่ ptmaxcard.com บัตร PT Max มีแต้มก็ไปต่อได้